สวัสดีค่ะ ช่องแนะนำรถมือสองสภาพดีมาแล้วนะคะ วันนี้มีรถคันใหม่มาแนะนำค่ะ เป็นยี่ห้อ MITSUBISHI CYCLONE นะคะ Aero Body นะคะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด หรือปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะคะ คันนี้เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซลเทอร์โบนะคะ รุ่นนี้หายากนะคะ เครื่องเทอร์โบ เดี๋ยวเรามาดูสีสันรอบคันกันก่อน คันนี้เป็นสีเทาเข้มนะคะ สีสันสวยงามกันเลยทีเดียว มีสติกเกอร์แต่งหล่อมาให้รอบคันนะคะ สีทำมาแล้วบางส่วนนะคะ แต่ว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ คันนี้หล่อจริงๆนะคะ สีมีความฉ่ำวาวมากนะคะ ไม่ได้แม็กไลเนอร์นะคะ แต่รอนกระบะสวยงามค่ะ รอนกระบะไม่มีผุนะคะ รถรอบคันก็ไม่มีผุเช่นกันนะคะ คันนี้ยางดีทั้งสี่เส้นนะคะ ดอกยางยังลึกเลยค่ะ ได้เป็นล้อแม็กนะคะ แต่งหล่อเลย นี่เป็นภาพหลังกระบะนะคะ นี่นะคะ ยางสวยๆใหม่ๆเลยนะคะ ช่วงล่างแห้งๆนะคะ พร้อมยางอะไหล่ค่ะ คันนี้ คัสซีไม่ผุไม่ดามนะคะ คัสซีสวยงามนะคะ ทั้งสองด้านเลย ช่วงล่างแห้งมากๆ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อค่ะ ภายในสะอาดนะคะ แผงประตูทั้งซ้ายและขวาสวยงามนะคะ ประตูไม่บุบไม่ผุนะคะ ประตูปิดแน่นปิดสนิท เบาะเป็นเบาะหนังค่ะ มีขาดเล็กน้อยนะคะ ไม่น่าเกลียดค่ะ เป็นพวงมาลัย power ด้วยนะคะ คันนี้ แอร์เย็นฉ่ำนะคะ ไฟติดครบทุกดวงนะคะ คันนี้คอนโซลสวยงามค่ะ เรือนไมล์ขึ้นครบนะคะ ภายในถือว่าสะอาดมากๆเลยนะคะ ภาพหลังเบาะก็สวยงามนะคะ รถไม่มีผุเช่นกันค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะคะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซลเทอร์โบนะคะ แอล สองร้อย เทอร์โบนี้หายากมากๆนะคะ เครื่องดีนะคะ ขับขี่ดีค่ะ เครื่องเดินนิ่งมากๆนะคะ น้ำมันเครื่องไม่พ่นไม่ไอค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ น้ำไม่ดัน อัตราเร่งดีนะคะ ขับทางไกลสบายแน่นอนนะคะ มีแผงกันร้อนมาให้ด้วยนะคะ ด้านบนฝากระโปรง ห้องเครื่องสะอาดมากๆค่ะ แก้มทั้งสองฝั่งเดิมๆนะคะ รถไม่เคยชนหนักเลย ห้องเครื่องถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ คันนี้มีกล้องหน้ารถ มากล้องหน้ากล้องหลังรถมาให้ด้วยนะคะ ภาษีพรบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เอกสารรถพร้อมโอนนะคะ เป็นชุดโอนลอย ลูกค้าสามารถนำไปโอนปลายทางได้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ เจ้าของเปิดราคาอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคาสามารถต่อรองได้นะคะ รถอยู่ที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ มีบริการจัดส่งนะคะ ค่าส่งคิดตามระยะทางจริง ถ้าท่านใดสนใจนะคะ โทรสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ ค่ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ